สวัสดีอีกคลิปนะคะท่านผู้ชม ผืนนี้นะคะเป็นปากกาตรับโบราณ เป็นผ้าที่ทอฟืมไม้นะคะ หน้าผ้าประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด เซนนะคะ แต่ว่าถุงผ้านี้ใหญ่มากกว่า สอง เมตร ผ้าผืนนี้มัดหมี่ด้วยเชือกกล้วยนะคะ แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ประกอบปากกาตรอบผืนนี้เนี่ยโอบขาวนะคะโอบขาว โอบขาว ส่วนใหญ่ปากกาตรอบที่เราเห็นจะเป็นโอบเหลือง แต่ผืนนี้โอบสีขาวเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ปากกาตรอบจะเป็นโอบเหลืองลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าผืนที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เป็นผ้าที่มัดโอบขาวทำให้ดูเด่นขึ้นมานะคะ ผ้าผืนนี้ทอสามตะโกโคมนะคะ เหยียบลายทางมะพร้าว คุณยายอายุเยอะ เหยียบโคมลูกแก้วลำบากนะคะ เพราะการเหยียบโคมลูกแก้วต้องใช้สมาธิสูง สวดทรงของลายผ้าเนี่ยได้อารมณ์ผ้าโบราณเลยนะคะ เป็นมิติผ้าโบราณ ผ้าสีสวยคลาสสิกมากนะคะ แล้วก็นุ่มพลิ้วมาก เป็นไหมน้อย ไหมน้อยไหมบ้าน ทอสอดริมเชิงบนล่างนะคะ ริมผ้าเรียบร้อยค่ะ ริมผ้าเรียบร้อยนะคะ ทั้งเชิงบนและเชิงล่าง แต่ผืนนี้ชอบตรงที่สวดทรงของของลายดอกนะคะ ไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะคะ มันยังมีอารมณ์ของงานโบราณที่ขาดเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ ใช้เชือกกล้วยในการมัด สีสันสวยเลยค่ะ สีคลาสสิกนะคะ ท่านที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมานะคะ สี่พันห้าร้อย บาท ผ้าประมาณ สี่สิบ ปีนะคะ ไหมน้อย ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ไหมน้อยไหมบ้าน ใช้เชือกกล้วยมัด ทอสามตะกอลายทางมะพร้าวนะคะ สีจริงของผ้าจะเป็นช่วงนี้นะคะ พอดีไปฉีดวัคซีน มาแล้วก็คอแห้งมาก ดื่มน้ำทั้งวันนะคะ มึน มึนมากแล้วก็ มีไข้รุมๆเพิ่ง เพิ่งจะได้มาถ่ายคลิปนะคะ เสียงก็เลยแหบๆนะคะ ท่านใดถูกใจอย่าลืมทักทายมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ